ระยะเวลาในการเห็นผลเนี่ยมันจะไวกว่ารุ่นอื่นนะคะ ไม่ต้องเสียบปลั๊กขณะใช้งานนะคะ คือชอบมาก ชอบมากถึงมากที่สุดค่ะรุ่นนี้ ผ่านการทดลองใช้จริงแล้วนะคะ ก็เลยกล้าบอกเพื่อนๆ
เป็นนวัตกรรมใหม่ล่าสุดของปีนี้นะคะ ที่เพิ่งมีการออกมาเลยค่ะ CAVY GOLD IPL ค่ะทุกคน จุดเด่นของรุ่นนี้นะคะ ระยะเวลาในการเห็นผลเนี่ยมันจะไวกว่ารุ่นอื่นนะคะ สามารถใช้งานแบบแบตเตอรี่ได้ค่ะ นั่นหมายถึงไม่ต้องเสียบปลั๊กขณะใช้งานนะคะ ใช้หลอด IPL เนี่ยที่เป็นระดับ High Quality Quartz Tube นะคะนี้เนี่ยจะมีประสิทธิภาพในการทนทานทนความร้อน แล้วก็ใช้ได้นานมากกว่ารุ่นปกติค่ะ ค่าพลังงานสูงถึง สิบห้า จูลนะคะคุ้มมากๆค่ะ เพราะว่ามีของแถมให้เยอะมากๆเลยนะคะ จะมี คิว อาร์ code ในการลงทะเบียนรับประกันด้วยนะคะ เราแบบดูแลหลังการขายดีเลยนะคะ ชอบมากทุกคน มันจะรู้สึกเย็นทำให้เวลาเรายิงออกมาเนี่ยมันจะไม่เจ็บเลยนะคะ นี่นะคะ ชิลมากค่ะทุกคน คือมันเย็นมากอะพูดเลยรุ่นนี้ ใช้งานง่ายมาก คือชอบมาก ชอบมากถึงมากที่สุดค่ะรุ่นนี้ นี่ค่ะ ยิงได้ทั่วหน้าแบบสบายใจนะคะ